สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยนะคะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องบานประตูค่ะ เรื่องของการเลือกบานประตูสำหรับในบ้านเนี่ยมันมีกี่แบบเลือกไม้ชนิดไหนมาใช้กับบานประตูจะทำสีแบบไหนยังไง ติดตั้งแบบไหน อุปกรณ์แบบไหน ความหนาบาน ความสูงของบานอะไรที่แบบเหมาะสมนะคะ ให้พี่ล่าแนะนำหน่อยว่าถ้าเราอยากจะใช้บานไม้เนี่ยชนิดไม้ไหนที่สามารถใช้กับงานภายในได้บ้างพี่ล่ายกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อ๋อค่ะ ได้ค่ะก็มีเป็นบานไม้อัดสักนะคะบานไม้อัดยางนะคะบานไม้อัดปูลามิเนตนะคะแล้วก็ขึ้นมาก็เป็นบานไม้เนื้อแข็ง
อืม
นะคะแล้วก็เป็นบานไม้สักค่ะ
บานไม้เนื้อแข็งที่ว่านั้นมีชนิดไหนบ้างคะชนิดของไม้
ก็จะมีเป็นบานไม้โปโลแดงนะคะไม้สยางเนี่ยค่ะไม้ตะแบกเนี่ยค่ะ
อ่าอันนั้นก็คือเป็นชนิดไม้ที่เขาเลือกใช้งานประตูภายในเนี่ยรูปแบบของการติดตั้งบานประตูนี่มันมีกี่แบบยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบานเปิดนะคะเป็นบานเลื่อนนะคะแล้วก็เป็นบานเฟียม
อือฮึ
แล้วก็บานสวิงสามารถเปิดออกได้เปิดเข้าได้ค่ะโดยใช้วิธีโชคอัพนะคะในการเสริม
อ๋อ เมื่อกี้พี่ล่าบอกแนะนำบอกว่าบานเราจะมีกี่ประเภทนะมีบานเปิด
อ่าบานบานเปิด
อ่าเปิดเดียวเปิดคู่
ใช่ค่ะเปิดเดี่ยวเปิดคู่
อ่าแล้วก็มีบานสไลด์คำว่าบานสไลด์คือบานแบบนี้เหรอคะ
บานสไลด์ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาเรียกบานสไลด์
อ๋อก็คือบานเลื่อนเนาะ
หรือว่าบานเลื่อนเนี่ยค่ะเรียกง่ายๆว่าบานเลื่อนค่ะ
อ่าโอเค แล้วบานแบบนี้เขาเรียกว่าบานอะไรคะ
บานเฟียมค่ะบานเฟียม
อืม ไว้ไว้สำหรับทำอะไรคะ
บานเฟียมเหมาะสำหรับบานภายในนะคะกั้นห้องค่ะ
เป็นการกั้นห้อง
กั้นห้องระหว่างห้องทำงานหรือว่าระหว่างห้องรับแขกกับห้องทำงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นพื้นที่ส่วนตัวอ่าก็ทำตัวนี้กั้นเข้ามาจุดเด่นของบานสไลด์เนี่ยคืออะไรคะจุดเด่นของบานสไลด์
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ จุดเด่นของบานสไลด์คือถ้าบานปิดเปิดมันจะเกะกะใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นบานเลื่อนเนี่ยเขาเหมาะสำหรับพื้นที่แคบนะคะที่ว่าเปิดเข้าไม่ได้เปิดออกไม่ได้ก็ใช้บานเลื่อนดีกว่านะคะเนี่ยค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าก็คือเป็นการประหยัดพื้นที่
ใช่ประหยัดพื้นที่
ในการใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ
การใช้งานและดูแลรักษามันเนี่ยต้องทำยังไงคะ
เบื้องต้นคือการทำสีรักษาเนื้อไม้ก่อนนะคะจะโชว์แค่เนื้อไม้แล้วไม่ทำสีเลยนี่ไม่แนะนำเลยนะคะจะต้องทำสีรักษาเนื้อไม้อย่างน้อยเนี่ยระบบสีเนี่ยค่ะเขาก็ไปกันความชื้นนะคะเข้าไปในบานได้ค่ะ
ปัญหาที่เกิดจากการใช้ไม้เนี่ยเห็นมีคนบ่นตลอดว่าเนี่ยบานมีเรื่องของการแตกตรงลูกฟักบานยืดหดขยายนี่เราแก้ไขยังไงดีคะ
เราใช้งานไม้เราต้องยอมรับก่อนว่าไม้เนี่ยจะต้องมียืดมีหดตามสภาวะอากาศนี่คือความเป็นจริงนะคะที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเราเจอปัญหาปุ๊บเราแก้ไขได้อย่างตัวเนี้ยมีรอยแยกนิดๆหน่อยๆนะคะก็สามารถโต๊ะขัดแต่งทำสีได้เลยค่ะแต่ถ้ามันมีรอยแยกเยอะก็ถอดออกมาอัดใหม่
อือหืออือหือ บานประตูหลายๆชนิดหลายๆแบบเนี่ยความหนามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่สูงสุดที่เท่าไหร่คะ
โดยทั่วไปนะคะความหนาของบานประตูจะเริ่มต้นที่ สามจุดสอง เซนนะคะและขยับขึ้นไป สามจุดห้า จนถึง สี่ เซนต้องการหนากว่านี้ก็สามารถ
สั่งทำได้
สั่งทำได้
ความหนาของบานนั้นมีผลอะไรกับเรื่องของการเลือกอุปกรณ์คะ
พวก digital door lock นะคะรองรับได้คือ สามจุดห้า เซนขึ้นไปถ้าไม่งั้นตลับจะเจาะใส่ไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม เวลาเราเลือกอุปกรณ์เนี่ยเราจะต้องมาดูเรื่องความหนาของบานด้วยถูกไหมหรือว่าเราเลือกบานประตูก่อนแล้วค่อยไปเลือกอุปกรณ์
ถ้าสมมติเราชอบบานแบบนี้เราต้องไปดูอุปกรณ์ก่อนแล้วก็มาสเปคบานว่าจะให้หนาเท่าไหร่
ทุกครั้งที่เราจะสั่งบานประตูเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ไปพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วดูความหนาของอุปกรณ์ให้แมทกับความหนาของบานประตูถ้าเราจะเลือกใช้บานประตูเนี่ยเราเริ่มต้นจากประตูไม่ได้ละเราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วงกบเลยว่าเราใช้วงกบแบบไหนยังไงบานประตูแบบไหนยังไงเพราะบางทีเราอาจจะซื้อวงกบไซส์มาตรฐานไปบางใบมาตรฐานไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราไปใช้บานประตูที่หนาเราก็ต้องไปนั่งแก้ไขบางใบ
ใช่
จะต้องดูลักษณะการบางใบวงกบกับความหนาของบานประตูให้เหมาะสมกันอุปกรณ์ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับความหนา
ค่ะ
บางทีเรื่องของกรอบบานถ้าเราใช้ตัวตลับใหญ่กว่ากรอบบานก็ไม่สามารถที่จะติดตั้งได้เพราะฉะนั้นสามอย่างที่จะต้องสัมพันธ์กันเลยนะคะก็เรื่องของการเลือกวงกบนะคะเลือกบานประตูและอุปกรณ์พร้อมๆกันรวมไปถึงงานสีที่จะต้องให้เหมาะสมกับสีภายในบ้านของเราว่าจะใช้ระบบไหน
ใช่ค่ะ ใช่ก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะปกติการทำสีสำหรับบานภายในเนี่ยมันมีกี่ระบบยังไงได้บ้างคะ
มีระบบแลกเกอร์นะคะระบบยูรีเทนแล้วก็ oil แล้วก็สีพ่นอุตสาหกรรมสีที่ใช้สำหรับภายนอกเนี่ยสามารถเอามาใช้ภายในได้ทั้งหมด
แสดงว่างานสีเนี่ยมันเป็นการช่วยทำให้ดึงความสวยงามของไม้ออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการป้องกันเรื่องของรอยขีดข่วน เรื่องของการใช้งาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ล่ามากๆนะคะวันนี้เราได้ความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับการเลือกบานประตูสำหรับภายในนะคะแล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ